นะคะช่วงนี้ค่ะ SME ทั่วไทยค่ะเราไปติดตามบรรยากาศนะคะหลังการปลดเคอร์ฟิวค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยว ชาวต่างชาติมาก็อยากไปดูเกาะสวยน้ำใสๆของประเทศไทยนะคะ ซึ่งหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ค่ะได้มีการประกาศยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานในบางพื้นที่ อย่างเช่นที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็ที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เนื่องจากว่าสถานการณ์ในบางพื้นที่นั้นคลี่คลายลงค่ะและไม่ปรากฏแนวโน้มของเหตุการณ์ความรุนแรง วันนี้ค่ะเราจึงจะไปลงพื้นที่กันนะคะไปพูดคุยกับคุณสุทัศน์เลิศมโนรัตน์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงบรรยากาศของการท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่เกาะพะงันน่าสนใจสุดเพราะว่ามีปาร์ตี้ full moon ซึ่งเป็นสิ่งที่ต่างชาติทั้งคนไทยด้วยเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากนะคะกลับมาแล้วคึกคักเหมือนเดิมหรือไม่นะคะคุณสุทัศน์อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะตอนนี้ที่นั่นประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศหลังการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวกลับมาคึกคักเหมือนเดิมหรือยังคะ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็จะสามารถออกมาใช้เวลาช่วงการพักผ่อนกลางคืนได้อย่างปกตินะฮะ
อืมค่ะ
นะคะกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ วิธีการในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้ว่าในส่วนของสุราษฎร์ธานีเองมีการปลดเคอร์ฟิวออกมาจากบ้านได้เป็นเวลาปกติแล้วเนี่ย
ครับ
เราโปรโมทยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ๋อก็ตอนนี้ผู้ประกอบการเราก็จะมีการแจ้งลงในข่าวสารที่ตัวเองมีนะฮะกับ
ค่ะ
ลูกค้าต่างๆแล้วก็อาจจะมีทำกิจกรรมเพิ่มเติม นะครับในช่วงหัวค่ำเพื่อจะ แจ้งว่าเคอร์ฟิวที่เคยเป็นข้อกำหนดในการออกมาใช้เนี่ยได้ยกเลิกไปแล้วนะฮะ ก็
อืม
อืม
ถือว่าก็คงต้อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ของเรานี่นะฮะได้ทราบว่าปัญหาเรื่องเวลาที่จะถูกกำหนดเนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกไป ครับ
นะคะค่ะอย่างตัวเกาะพะงันเองที่บอกว่ามีปาร์ตี้
ครับ
full moon ด้วยตอนเคอร์ฟิวก็ต้องเลิกเร็วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาคึกคักแบบปกติหรือยังคะ
ฮะ ก็ปกติแล้วครับ
อ๋อปกติเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มีการแจ้งให้กับกลุ่มเป้าหมายนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวในพื้นที่ในรอบข้างเนี่ยทราบอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ย
คือในส่วนของเกาะเองเนี่ยปัญหามันไม่ค่อยมีฮะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่ที่อยู่รอบนอกอยู่ในทะเลนะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องความวุ่นวายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ อื
อืมค่ะ
ม
คือปกติแล้วสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะถึงแม้ว่าจะมีเคอร์ฟิวเนี่ยนะคะก็อาจจะมีคนไปเที่ยวอยู่บ้างทีนี้พอเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยค่ะถ้าพูดถึงสัดส่วนการใช้เงินการท่องเที่ยวเงินสะพัดในช่วงกลางคืนที่มันขยายเวลาแบบเที่ยวกันอย่างเต็มที่ถึงรุ่งเช้าอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันช่วยเพิ่มเงินสะพัดที่สุราษฎร์มากน้อยแค่ไหนคะในแง่ของเศรษฐกิจนะคะ
ใช่ครับ ฮะ ครับ เศรษฐกิจโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่เกาะสมุยเกาะพะงันนะครับ
ค่ะ
เราเองเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องใช้เวลาในช่วงกลางคืนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อือฮึ
อืม
นะครับจากการถ้าเราเองภาคกลางคืนเนี่ยเราธุรกิจภาคกลางคืนขายไม่ได้เนี่ย เศรษฐกิจมันก็กระทบผมว่ามันไปถึงประมาณ 40% ของเงิน
โอ้
การใช้จ่ายทั้งหมด
หมุนเวียน
ค่ะ
ปกติฮะใช่ครับ
อืม
เพราะภาคกลางวันก็ อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการกินการใช้แต่ว่า
อืม
แหล่งบันเทิงต่างๆเนี่ยภาคกลางคืนเนี่ยถือว่าเป็นรายได้สำคัญของแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
อือฮึ
ค่ะดังนั้นการยกเลิกเคอร์ฟิวจึงสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ การที่จะให้เศรษฐกิจสะพัดนะ
ใช่ครับแหล่งท่องเที่ยว
อืมกลับมาคราวนี้ค่ะกลับมาคราวนี้นักท่องเที่ยวที่อาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่งความเชื่อมั่นเนี่ยกลับมาเรามีความรู้สึกได้ไหมคะว่าเขาเชื่อมั่นในสถานการณ์ที่กำลัง
ใช่ครับผม
อืม
คลี่คลายในส่วนของเมืองไทยมากขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
ครับก็ดีขึ้นฮะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังมีหลายส่วนที่ยังกังวลในเรื่องการเดินทางเข้ามานะฮะ
อืม
ส่วนของการเดินทางก็อาจจะยังไม่เข้ามาปกติแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่แล้วตอนนี้ก็ถือว่า ใช้ชีวิตการ พักผ่อนและท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่นะฮะเราเองอาจจะมีผลกระทบในกลุ่มที่ยังอาจจะกังวลในเรื่องการเดินทางเข้ามาอยู่นะฮะในส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
ค่ะแนวโน้มการท่องเที่ยวช่วงครึ่งปีหลังของสุราษฎร์ธานีนี่ทางหอการค้าประเมินไว้แค่ไหนอย่างไรคะ
ครับในส่วนของพื้นที่ท่องเที่ยวในช่วงปลายปีเนี่ยเราคาดหวังว่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าปัญหาสถานการณ์ที่ความวุ่นวายและความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันได้ลดลงแล้วก็ได้รับการดูแลจนไม่เป็นปัญหาในการที่จะเข้ามาแล้วนะเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจ
อืม
จะกังวลในเรื่องของสถานการณ์ประกาศ กฎอัยการศึกของเรานะฮะ แต่เราคาดหวังว่าปลายปีเนี่ยสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาครับ
อืม อืม
ค่ะ
อืมเพราะว่าคนอั้นเนาะไม่ได้เที่ยวมานาน
<laughs> นะคะ
<laughs> นะครึ่งหลังนี้น่าจะดีนะคะอ๋อ
อืม
เราคาดหวังว่าเราเข้าใจเลยนะตอนนี้จริงๆผมเรียนว่า
ค่ะ
ตัวเลขเรื่องการลงทุนหรือว่าการซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
จากที่ช่วงเกิดเหตุการณ์ไม่เรียบร้อยเนี่ยมันมีแต่ชะลอตัวแล้วก็
อืม
ถดถอยลงไปตลอดเวลาแต่ว่าจากการที่สอบถามมาช่วงนี้เริ่มการบริโภคการซื้อของเนี่ยเริ่มมีตัวเลขดีขึ้นนะฮะ
อ๋อค่ะเป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะที่ได้ฟังในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้อมูลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทัศน์เลิศมโนรัตน์นะคะประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือการยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ
สำคัญค่ะ
การท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่พัทยาชลบุรีภูเก็ตสุราษฎร์อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า
อืม
คนเนี่ยใช้จ่ายกันช่วงกลางคืนนะ
ก็เยอะเหมือนกัน
40% ไงอย่างที่เขาบอก
40% นะคะ ก็เรียกว่าสถานการณ์ที่คลี่คลายก็นำพาไปสู่การลงทุนเม็ดเงินที่ไหลสะพัดกลับเข้าสู่ประเทศไทยอย่างที่บอกไว้อั้นๆไว้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ปลายปีแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเฟื่องฟูอย่างแน่นอนนะคะเรารอติดตามกันต่อค่ะ
ค่ะ